เรากำลังจะเอาน้องหมูแดงไป เช็คระยะ1000 โลแรกนะครับผม ลมแรงหน่อยนึง ใช้ชิว <laughs> หลายคนอาจจะกลัวแบบว่าเราจะมุดรถติดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยว ไปรอดูกันนะช่วงบางกะปิลาดพร้าวนะฮะ รถ ดูดิรถติดมากโอ้ยน้ำมันก็จะหมด
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
คลิปนี่หว่าเพิ่งเห็นฟอร์ซ่าเช็คระยะ1000 โลแรกเนี่ยจะ ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย โอเคครับก็กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าน้องหมูแดงนะครับ
Okay.
Forza350 นะครับผม ก็ ตอนนี้เรากำลังจะเอาน้องหมูแดงไป เช็คระยะ1000 โลแรกนะครับผม ก็ จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไป เดี๋ยวจะเอาไปที่ร้านเขาแหละนะศูนย์ Honda ตรงลาดพร้าว101นะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ลมแรงหน่อยนึง ใช้ชิว <laughs> ไป เมมตอนนี้กล้องก็ไม่รู้เป็นไรนักหนานะฮะเป็นบางทีมันก็แบบขึ้น error นะฮะผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ช่วงนี้กรุงเทพก็แบบ ฝนตกแทบทุกวันเลยนะฮะ ทักพี่หลามนะฮะวันนี้ก็เอาน้องหมูแดงไปเช็คระยะนะ มัน1000 โลแล้วอ่ะ พ้นรันเอ็นสักทีนะฮะ <laughs> รถยังไม่ถึงเดือนเลย ขับกันแบบชิวๆนะฮะวันนี้ ไป เดี๋ยวไปรอดูช่วงรถติดเลยกันนะว่า Forza เนี่ย Forza350 เนี่ยมันใหญ่ใช่ไหม หลายคนอาจจะกลัวแบบว่าเราจะมุดรถติดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยว ไปรอดูกันนะช่วงบางกะปิลาดพร้าวนะฮะรถติดแน่นอนไปเดี๋ยวไปรอดูกัน โอเคฮะเราก็ เริ่มเข้ามาอยู่ ช่วงรถติดแล้ว <laughs> แยกด้านหน้านี่ก็ เขาเรียกอะไรวะ เนี่ยจะเลี้ยวขวาก็ไปเป็นเส้นนวมินทร์นะฮะตรงไปก็บางกะปิ มอบางกะปินะครับ เอาแดง ไหลได้ไหมไหลได้ไหม พอไหลได้พอไหลได้ไหลไหลไหล <laughs> เบนเนลลี่ TNT 300 นะฮะด้านหน้าเรา ดูเดี๋ยวรถติดมากโอ้ยน้ำมันก็จะหมด
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
คลิปนี่หว่าเพิ่งเห็น วิ่งได้อีก30 กิโล น่าจะพอนะ ผมคิดว่าผมน่าจะเอาไปเช็ค 1,000 โลก่อนแล้วค่อยออกมาเติมน้ำมันนะ คิดว่าจะพอไหม <laughs> ด้านหน้านะเลี้ยวซ้ายก็ ไปเส้นศรีนครินทร์นะครับผม โอ้โหแยกลำสาลีนะฮะ ขวามือก็จะเป็นแฮปปี้แลนด์นะฮะ โอ้โห โอ้โหติด หลกเพ่ โอ้ย โอ้ยรถ เส้นลาดพร้าวนี่เป็นเส้นที่แบบผมไม่อยากจะมาเลยนะ มันคับแคบนะฮะ คับแคบแล้วก็รถโคตรจะติดเลย เป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่อยากจะมาเลยเส้นลาดพร้าว โหเดตีนขาดยังไงก็แบบ หาทางเลี่ยงอะยอมแบบ อ้อมทางระยะทางไกลดีกว่านะฮะดีกว่ามาติดรถอย่างเงี้ย มันร้อนแล้วก็เปลืองน้ำมันด้วยนะ <laughs> แต่วันนี้ก็โอเคถือว่าโอเคไม่ติดอะไรมากนะฮะ เกินคาดนะตอนแรกผมกล่าวไปแล้วบอกโอ้ วันนี้ต้องรถติดมากแน่ๆเลย วันนี้วันอะไรวะอังคาร ต้องเป็นช่วงเช้าๆนะช่วงเช้าวันจันทร์นี่แบบโอ้สุดจัดเลยอะ อย่าได้เข้ามาเลยเส้นลาดพร้าวนะ <laughs> แล้วก็เรามาศูนย์ครั้งนี้ก็ไม่คิดว่า จะได้หรือเปล่านะเพราะว่าเราไม่ได้โทรจองโทรอะไรเลย ไปแบบ เอาตายเอาดาบหน้า <laughs> ไปเดี๋ยวไปรอดูกันลุ้นกันนะฮะว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวก็ คงใกล้ถึงแล้วแหละนะฮะ ไปเดี๋ยวรอดูกันครับ โอเคฮะตอนนี้เราก็ ยูเทิร์นกลับมาแล้วนะ ใกล้ถึงศูนย์ Honda แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าForza เช็คระยะ 1,000 โลแรกเนี่ยจะ ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย โอเคฮะ ไปที่ศูนย์กันนะครับ โอเคครับผม ไปฮะ ไปรอดูกัน ไปฮะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะฮะ
โอเคครับตอนนี้น้องหมูแดงก็ขึ้นเขียงไปที่เรียบร้อยนะฮะกำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะฮะ1000 โลแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะว่า จะมีเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็รอนั่งรอข้างในร้านนะครับ ไปรอดูนะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายจะเท่าไหร่นะครับไป โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ใบสั่งซ่อมไปเรียบร้อยราคาอยู่ที่ประมาณ 1,120 บาทนะครับในการเช็ค1000 โลแรกของ Forza350 นะตอนนี้ที่ร้านก็มี Forza ว่างอยู่1คันนะฮะใครจับจองใครต้องการอยู่มาได้เลยนะครับ ที่ศูนย์มหัศจรรย์มอเตอร์นะฮะไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน โอเคฮะเราก็จ่ายตังค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวเราจะ ไปกันตอนนี้รถกำลังเริ่มเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวไปรอรับเจต้านะครับที่ที่ทำงาน ไป เดี๋ยวเราไปรอดู feel กันหลังจากที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับไปเดี๋ยวรอดูกัน
โอเคครับ เราก็ นะ ออกมาจากศูนย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ศูนย์นี้ก็เช็คแบบ โอเคเลยนะฮะเขาเช็ค ทุกอย่างเลยอะเช็คแบบ เติมเช็คลมยาง เช็คอะไรอะเช็ค พวกอะไรพวกน็อตพวกอะไรว่ายังอยู่ใน mark เดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับโอ้ยไปไม่ได้ว่ะ <laughs> แคบเกิน ก็ โอเค บริการดีนะฮะก็ช่างก็พูดเพราะนะฮะพูด แบบ พูดดีมากเลยอ่ะช่างอ่ะ <laughs> คือประทับใจนะคือเขาพูดเพราะ แบบครับผมอะไรเนี่ยพูดแบบ อ่อนน้อมมาก <laughs> ก็อยากให้เป็นแบบนี้มาตรฐานทุกที่นะฮะไปศูนย์ไหนเพราะบางทีเราไปดูรีวิวเงี้ยแบบ ช่างบริการไม่ดีมั่งอะไรมั่งแล้วแบบ อย่างเห็นหลายๆคนนะครับแบบเอา Forza ไป เช็ค1000 โลแรกนะฮะก็แบบแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่มีเปลี่ยนกรองเปลี่ยน น้ำมันเฟืองท้ายอะไรเลยนะฮะเปลี่ยนแบบแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันก็แบบ ไม่ดีนะฮะมัน รอบแรกเราก็ควรเปลี่ยนกรองด้วยฮะ เนาะเศษเหล็กมันเลอะมัน เขาเรียกอะไรอ่ะเหล็กมันไม่ได้เสียดสีกันมาก่อนนะช่วงแบบ run-in นะมันจะมีเศษเหล็กค่อนข้างจะเยอะนะเราก็ควรแบบ เปลี่ยนกรองด้วยนะฮะเพื่อประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องที่ดีนะ ก็ผมก็เลือกเอาเปลี่ยนเป็นอะไรนะ สังเคราะห์แท้นะน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับผม ก็ เขานัดมาถ่ายอีกรอบก็ตอน 5,000 หรือ 6,000 รอบ 6,000 ปะ 5,000 หรือ 6,000 นี่แหละนะผมไม่แน่ใจแต่ก็ คิดว่ารถทุกคันนะผมจะเปลี่ยนที่ประมาณ 3,000 โลผมเปลี่ยนแล้วนะฮะ ก็อาจจะไม่ถึงหรอกก็อาจจะมาเปลี่ยนก่อนนะครับผมก็ นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ ใช้จ่ายไปทั้งหมด 1,120 บาทนะฮะสำหรับ เช็ค1,000 โลแรกของเจ้า Forza 350 นะน้องหมูแดงเรานะฮะ ก็ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ขับ Forza อยู่นะฮะก็กำลังหาข้อมูลก็คลิปนี้อาจจะตอบโจทย์นะฮะ หรือไม่ถ้า ผิดพลาดประการไหนก็ผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกด Like กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T&T Rider เราด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.